พี่น้องครับ ปีกลัวๆละห้องไว้ห้องเท่าไรก็ลืมเมื่อกี้
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามครับ
ต่อรองเลยค่ะ
กกหางนะมึงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสมไว้แล้วแต่ว่า กะบ่แน่ใจเห็นว่า กกหางใหญ่แบบอย่างง่วงงามครับตำล่ามาเลยครับหนอกดี ผมว่าผมว่ายังบ่ผสมดอกสองปีบ่ทันสมดอก ผสมมันต้องมีมันต้องมี
ว่าท่านผสมค่ะ
ครับแม่สาวเนาะ เอา มึงตัวนี้ตัวนี้เขาเอาอยู่พี่น้องสองหมื่นสามเขาไปเลี้ยงอยู่คันขายเลยมองขาย มองขายเลยเอาเอาเงิน
ปฏิโพสองแน่นึงเหรอค่ะ
อ๋อโผล่ขึ้นมาสองเด้อ นั่นเวียนว่าต่อแล้วเว้ย อย่าเฝ้าครับ ไม่ได้ต่อสองหมื่นเนี่ยดอกละผม
ถามพ่อได้อยังค่ะรอดก็ได้ ก็ได้ค่ะมันขาดค่ะ
สองหมื่นเอ็ด
ปลาสิขาลอยปลา
จะมาอะไร อย่ามามันยางใส่งงงสาวเลยพวกนี้
ได้ค่ะว่าอย่างมันไปถ้าสองแล้วก็ยังขายเพราะมันได้ของมันพ่อ
มามาเหล็กมาเบอร์มาใส่เบอร์มาใส่เบอร์มากันเร็ว
คนไหนสองแล้วมันขายพันไหน
เบอร์เบอร์มาก่อนเร็ว
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสองหก
ห้าสองหก
หนึ่งแปดแปดหก
หนึ่งแปดแปดหก
อยู่เกษตรวิสัยค่ะ
เกษตร ไขแมนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยมันขายเลยพี่น้องครับแต่ว่าไอ้เบิกเบียร์มันจะให้สองหมื่นหลอดนะ <laughs> ไปหลอดอยู่บ้านมึงคนเดียวนะ